ทำงานมาทั้งวันแต่ลืมสแกนนิ้วมือ นายจ้างก็เลยให้ค่าแรงไปครึ่งวันแล้วกัน แบบนี้จะทำยังไง มุมของพนักงานเอง ท่านควรจะหาหลักฐานนะครับ เอาเพื่อนก็ได้ เอาใครมายืนยันก็ได้ทำเป็นหนังสือ ไปชี้แจงกับหัวหน้า หรือไปชี้แจงกับตัว HR แล้วก็ชี้แจงให้เขาเข้าใจ การที่เขาจ่ายค่าจ้างไม่ครบ เป็นความผิดอาญาตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานมีโทษอาญาด้วย ประเด็นคือเขาไม่เชื่อ ถ้าเกิดคุณมีหลักฐานมากพอ ผมว่าเขาเชื่อนะ ถ้าเกิดเขาไม่ให้ อันนี้เขาโกงละ ไปหาพนักงานคุ้มครองแรงงาน ไปหาเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ระวังถ้าไปตรงจุดนั้นแล้วเนี่ย ผมว่าคือแตกหัก หลายๆ คนอาจจะบอกว่าไปหาหน่วยงานรัฐเลย มันคือแตกหักแล้วนะ ท่านได้รับค่าจ้างตรงนั้นน่ะ แต่กลับมาท่านจะทำงานต่อได้ไหม ส่วนตัวผมอ่ะ ผมชวนให้โฟกัส คนที่ไปเตือนไปแนะนำหัวหน้าหรือ HR คนที่ไม่ให้ ด้วยความหวังดีไปยืนยัน แล้วก็บอกอ้อมๆเขาว่าอย่าไปเสี่ยงทำผิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเน้นพยานหลักฐาน และเน้นด้วยวิธีการสื่อสารทำให้เขาอยากจะจ่ายคุณดู ลองดูครับ ใครเจอแบบนี้บ้าง และใช้วิธีไหนสำเร็จหรือไม่สำเร็จยังไง ลองพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาดูครับ
สมัครเข้าโครงการปั้น HR สู่ว่าที่มือขวา CEO HR เติบโตเงินเดือนเพิ่ม ผู้ประกอบการไม่ต้องเหนื่อยเสี่ยงแบบเดิมๆ ฟรี การอบรม พร้อมทีมที่ปรึกษาให้คำแนะนำ สมัครเลย ด่วน จำนวนจำกัด